เอาปาดพี่ทำไม
เราเห็นพี่จอยว่าคนเบียร์น่ะ
ปล่อยปล่อยพี่ไปก่อนปล่อยพี่ไปก่อนเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ไง
ขอขอมีชีวิตนานๆบ้างเถอะขอมีไม่ไม่ไม่อย่าตามตัวขอร้องแล้วมันต้องมีคลิปที่สองที่กูได้แก้แค้นสัญญาเลย GooseGooseDuck สวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Goose Goose Duck หรือว่าแปลตรงตัวภาษาไทยคือห่านห่านเป็ดนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันกับตี้ของ Alex ที เอ็ม พี แล้วก็ตี้งูพิษรวมร่างกันสมัยเกม Amongus เลยนะครับผม
ใจในตัวเธอมากโคตรมันพี่
เกมเล่นง่ายๆเหมือนกับเกม Amongus ครับเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบในการเล่นคนดีจะเรียกว่าห่านฆาตกรจะเรียกว่าเป็ดสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็น Amongus ในรูปแบบที่มี role เยอะแยะมากมายให้คุณเลือกเลย
โลโลนี่อย่างเช่นแบบว่าแคลิฟอร์เนีย roll อูนิ roll
หิวอ่ะมึงหิวแล้วเนี่ยมึงหิว
อร่อย เอาล่ะจอยเป็นอะไรอะเฮ้ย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 โอ้โหทำไมเสียงแกมันเอเลี่ยนขนาดนี้วะ ทำ quest ดีกว่าปัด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 อ๋อปัดฝุ่นลูกอุ้ยน่ารัก
จอย
จ๋า
เดี๋ยวเมื่อกี้จอยอยู่กับใครอ่ะก่อนหน้านี้ที่จอยสงสัยลำตัน
อ่าจะอยู่คนเดียวแต่จอยสวนจอยสวนแลมตันไง
ไม่เป็น
ไอจอห์นสโนไลเดนกับจอห์นสโน
เอ้า
ผมยังไม่ทำเลย
จอยตายไปแล้ว
กูเพิ่งตายเลย
ไม่
คนตายปะ
ไม่เรียกทุกคนมากินศพจอจอยเหรอ
อ่ะอ้าว
ออม
อะไรกระซิบกระซาบอะไรกัน
ออมทำอะไรอ่ะ
พี่คุยเหรอ
ตรงนี้พี่ไม่มีตรงนี้พี่ไม่มี อ้าวออมปาดกูออมออมปาดพี่ ออมปาดพี่ทำไม
เราเห็นพี่จอยว่าคนเวียนอ่ะ
ตัวตายโลนานมากเลย
จอย
พี่จอยพี่จอย
มีแววมีแววใจร้าวจะเป็นใจร้าวก่อนน้องออมนะไปก่อน
พี่จอยอย่าไปยุ่งกับเล็บพี่จอยไปยุ่งกับเล็บพี่จอยไปนี่พี่จอยพี่จอย
เฮ้ยอะไรอะไรขอขอปล่อยปล่อยพี่ไปก่อนปล่อยพี่ไปก่อนเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อุ้ย
อะไรอ่ะอุตส่าห์ขอร้องว่าจอยยังไม่อยากตาย
พี่จอยมามามาผมมีอะไรจะบอกพี่
อ่ะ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 
ทำไมพี่
ไปด้วยไปด้วยทำอะไรกันสองคน
ใช่พี่พี่ผมจะบอกพี่นะผมจะบอกพี่แค่ครั้งเดียว
อ่ะ
ผมเป็นบอดี้การ์ด
Surprise, motherfucker.
อะไรวะเนี่ย
ข้อมูลดีข้อมูล
เย้แม่ เออเนี่ยออม
มาดูดู ออมอยู่นี่ นี่ไง เห็นป่ะ
คุณหมดเป็นฆาตกร
ใครอ่ะอันนี้ใครออมที่ขวดไม่ได้ปาด
ไอ้จอย
แล้วทำไมพี่จอยตายอ่ะ
เอ้า เฮ้ยวาง วางกับได้โอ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 ้ขอขอมีชีวิตนานๆมากเถอะขอมีไม่ไม่ไม่อย่าตามจอยขอร้องจอยขอมีชีวิตนานๆใหม่ใหม่ไม่อย่ายุ่งกับจอยไม่ไปไปไกล
จอยพี่มึงดีจอยพี่มึง
ไม่เชื่อไม่ต้องมายุ่งคราวที่แล้วก็ปาดกูปล่อยกูพี่พี่พี่ขอหนูขอร้องหนูขอร้อง
กูไม่มีมีดกูไม่มีมีดกู
จอยเป็นไร
ไม่ได้คุมกูอะไรเลยแค่ตาม
พี่จอยพี่จอยถอยไปพี่จอยถอยไปพี่จอยถอยไปเดี๋ยวผมตายพี่จอยถอยไป
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โหใจเย็นนะ
พี่ขวดเป็นเป็นตำรวจมาทุกคน โอ้ยพี่ขวดพี่ขวดรู้ไหมว่าจอยรักพี่ขวดมากๆเลยนะแต่ว่าจอยขอโทษนะพี่ขวด จอยขอโทษนะพี่ขวด จอยขอโทษนะพี่ขวด
เออ โดนพี่ไหวโดน
เอ้า แล้วทำไมพี่ขวดไม่ตายแต่กูตายอ่ะ
ผมโคตรอยากลองเลยว่าถ้าปาดทั้งซอยไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
พี่ไว
ไม่พี่เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร เป็นคนที่
ผมเดินนี่เลยผมเดินกับฆาตกรสามคนเนี่ย
เห็นแล้ว
เขาเป็นบอดี้การ์ดด้วยนะ
พี่ไวเขาต้องการอะไรกับจอยวะไปเชิญลินแล้วมาปาดกูทำไม
จอยขอโทษมันตายคู่
เพื่อเฮีย โอ้โหแกงูพิษใจร้าวพี่อังจอจอยได้เป็นฆาตกรพร้อมกันสามคนตานี้กูจะต้องไม่พลาดแล้วนะ
Hello there.
พี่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 
ว่า
ไม่มีอะไร
Mission failed. We'll get them next time.
พี่อังพี่ทำอะไร
อะไรเนี่ย
เป็นเป็น
โหวตอยู่โหวตอยู่
มันไม่พูดเลย
พี่จอยพูดเลยเลยพี่จอย
กระพริบตากำ
จอย
กูกำบัดกูไม่พูดกูจะเก็บความแค้นนี้เอาไว้เดี๋ยวจะจะไปตัดคลิปเว้ยแค้นนี้ต้องชำระกูจะตัดคลิปทุกอย่างที่กูตายตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมันต้องมีคลิปที่สองที่กูได้แก้แค้นสัญญาสัญญาเลย จะร้อนเลย ร้อนสัตว์ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ